ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมวันนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี โทรขอแนวทางของคุณแม่ครับผม ครับครับครับ
ค่ะวันนี้ก็ วันนี้งวดวันประจำวันที่สิบหกนะ
ครับครับผม
วิ่งรูดเก้าวิ่งรูดที่เก้าเลยค่ะวันนี้
ครับ อ๋อวิ่งรูดไปที่เก้าเลยใช่ไหมแม่งวดนี้
มีทั้งหมดหกคู่นะแต่ว่าคิดว่าเก้าคิดว่าเก้าจะมาวันเก้าตัวเดียว
อ๋อ ครับ ครับครับผมอืม
เก้าหนึ่ง มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้า แล้วเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าสี่เก้าแปด
อืมครับครับครับแม่
ทั้งหมดสิบคู่นะ
ครับครับแม่
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสี่นี่แหละ
ครับ
เน้นเน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดคิดว่าสองคู่นี้เป็นคู่เน้น
ครับครับแม่ขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับทีละตัวได้ไหมครับแม่
ค่ะ
ครับ
มีทั้งหมดหกคู่นะคะ
ครับแม่
เก้าหนึ่งตัวแรกเลยแล้วก็เก้าสาม
เก้าหนึ่ง ครับ
เก้าห้า
ครับ
เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าสี่ ทั้งหมดหกคู่ เน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ด
อืมครับ ครับครับแม่
คิดว่าเตรียมดู
อืมครับก็คือ
ลองดูนะครับ
วิ่งวิ่งรวดไปที่เก้าใช่ไหมครับแม่
เก้าใช่ค่ะเก้าฟันที่เก้าตัวเดียวเงิน
ครับครับแม่
เดี๋ยวไปเลยงวดที่ผ่านมาไม่เข้าแต่งวดที่วันที่หนึ่งเมษายนก็เข้าก็เข้านะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็เข้าที่ งวดที่สิบหกเมษายนก็เข้าที่แปดห้านะ
อ๋อเข้าเข้ามากี่งวดแล้วครับแม่
แปดห้าก็เข้าแล้วก็แปดเจ็ดก็เข้าวันที่หนึ่งเมษายนกับสิบหกเมษายนมาหลุดตอนเนี่ยวันที่สองนี่หลุด
อ๋อ
แปดเจ็ดไม่เข้าเพราะว่าสูตรนี้มีเบิ้ลนะสูตรนี้เบิ้ล
อ๋อครับ อืมครับครับแม่
ถ้าเบิ้ลนี่คือจบเลยแต่ก็หลักเข้ามาถูกอยู่จับหลักถูกเลยแปดเมื่อกี้ไม่เข้าเบิ้ล
ครับครับแม่
แปด แปดเจ็ด
อืมครับครับแล้วอันส่วนส่วนใหญ่สูตรคุณแม่จะถูกบนหรือว่าถูกล่างครับแม่
ส่วนมากจะเป็น มันไม่แน่นอนบางครั้งก็บนบางทีก็ล่าง
อ๋อครับครับผม
แต่ว่าเล่นกันก็คือบนก็คือเลขบน
ครับครับแม่ อืมก็คือส่วนใหญ่ถ้าถูกจะถูกตรงๆเลยใช่ไหมครับแม่
ส่วนมากก็ถูกตรงๆแล้วก็บน
บนอืมครับครับ
วันนี้ที่เล่นไปเข้านะคิดว่าหกคู่นี้ยังไงก็คิดว่าจะมานะเป็นเก้า
อืม ครับครับผม
หกคู่นี้มาแหละคิดว่า
คิดว่าต้องมีมาแน่ๆคู่หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
เน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดนี่ แต่ก็ไม่อยากไม่ปล่อยนะก็เอาหมดเลยทั้งหกคู่
อืม ครับครับผม
เอาชุดเต็มไปเลยเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วเก้าสี่
ครับครับ
เน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดแต่ก็เอาชุดเต็มไม่ต้องปล่อยหรอก
ครับครับแม่อืม
เออเพราะว่าฟันหลักเดียวมัน
ครับครับแม่แล้วต้องต้องต้องกลับไหมครับแม่
กลับด้วยหน่อยก็ดี กลับไว้นิดหน่อยก็ดี
อืมครับครับแม่อืมทีนี้ขอขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับว่าสูตรคุณแม่เนี่ยที่มันถูกๆมาติดๆกันเนี่ยมันประมาณกี่งวดครับแม่
ผ่านๆมาก็เข้าดีนะ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนี่ยติดติด ห้าศูนย์ก็เข้า
อ๋อ ครับ
กุมภาห้าศูนย์เก้าสี่ก็เข้าหนึ่งมีนาน
ครับครับแม่
ไอ้มันมีนาสามสองก็เข้านี่
ครับผม
อืมแล้วก็
อืม
แปดเจ็ดก็เข้ามาหลุด มาเออแปดห้าก็เข้าอีกนี่
อ๋อมัน
มาหลุดตรงแปดสองพฤษภาที่ผ่านมาสุดเลย
อืมครับแสดงว่ามันมันเดินดีมาประมาณหกเจ็ดงวดได้ไหมครับแม่
ไม่เลื่อน ไม่ อะไรนะ
แสดงว่ามันมันถูกมาประมาณหกเจ็ดงวดแบบนี้ได้ไหมครับแม่
ใช่ใช่ ยังเรียงมาเลยนี่
อืมครับ
เวลามันเดินดีก็เดินดีแต่สูตรไม่มีเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลแล้วก็จบเลย
ครับ
เพราะว่าสูตรไม่มีการเบิ้ล
ครับครับแม่
ไม่มีสูตรเบิ้ลถ้าไม่ถ้าไม่ออกแปดแปดคิดว่าเข้านำมันดีนี่
อืม
ไม่ถูกสี่เขาแปดห้าแปดเจ็ดต้องมาคิดว่าให้เห็น
อ๋อ ครับ ครับครับผม
แต่บังเอิญมันพูดมันจบเลย
อืมครับครับอืมแล้ว
สามแปดสี่นะคุณเมื่อกี้คือสามแปดสามแปดเจ็ดนะ
ครับ ครับครับแม่
มีแปดห้าด้วยมาออกสามแปดแปด
อืมครับครับแม่
เหลือ ตัวเจ็ดมันเมื่อกี้
เกือบได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
ก็เลย เกือบเกือบค่ะ
ครับ
มีสูตรไม่มีการเบิ้ลนะ
ครับครับแม่
ก็เลยไม่ได้ เป็นวันนี้คิดว่าเก้ายังไงก็คิดว่ามานะเก้านี่
อืมแล้ว ครับครับแม่อืม
วิ่งเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าไปเลยใครชอบวิ่งก็ชอบลูด
ครับครับแม่อืมก็คือ
ก็
รูดรูดเก้านี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับแม่
บนล่างเลย แต่จับมาต้องหกคู่
อืม ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าสี่ด้วย
อืมครับ
เน้นไปที่เก้ากับเก้าเจ็ดสองคู่นี้บอกตัวเน้น
ครับครับครับก็คืออันตัวที่แม่ให้มาเนี่ย ห้าห้าหกคู่เนี่ยก็คือว่ากันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับแม่
จับไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นเลขบนนะส่วนมาก
ครับ อ๋อส่วนมากจะไปออกอยู่บนใช่ไหมครับแม่
เป็นเลขบนแล้วก็มา ส่วนมากมาบนนะส่วนมากมาบน
ครับ
แต่บางทีมันก็สลับไปล่าง แต่ส่วนจะมีเป็นหลัก
อืม
เป็นเลขบนมากกว่านะตาม
ครับครับแม่อืมครับครับ มันสูตรสูตรอันนี้นี่คุณคุณแม่ใช้มานานหรือยังครับ
ใช้มานานแล้วกันสูตรนี้ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ
อื
ไม่ไม่ไอ้นี่แหละสูตรถาวร
ม ครับครับผม อืมครับครับแม่ อืมก็คือ
ยังไงก็ลองดูนะคะ
ครับครับแม่
ก็ลองดู
ครับครับก็คือว่าอันนี้เป็นชุดต่องวดใช่ไหมแล้วโค้งสุดท้ายจะมีไหมครับแม่
โค้ สุดท้ายดูก่อนนะโค้งสุดท้าย
อืมครับครับแล้วส่วน
คิดว่าเอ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 าที่นี่แหละเอาหกตัวนี่แหละจบเลยดีกว่าหกตัวนี่แหละไม่มากไม่น้อย
อ๋อ
หกเพิ่ม
ครับ ครับผม
โค้งสุดท้ายไม่ดีกว่าคิดว่าเอาแค่นี้แหละหกตัว
อ๋อม้วนเดียวจบเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วคุณแม่มีเลขสมีสูตรสามตัวไหมครับหรือว่าทำแต่เฉพาะสองตัวครับ
สามตัวไม่ได้ทำนะคะสามตัวสามตัวไม่ได้ทำ
อืม
ซื้อเล่นเล่นเฉยๆสามตัว ซื้อ
อ๋อ
ว่าว่าไม่ทำก็ทำอยู่นะ
ครับครับแม่
ก็ ก็เจ็ดซื้อเจ็ดเก้าห้าเล่นหลักเจ็ดกับหลักอะไรหลักเจ็ดกับหลัก กับหลักสามอยู่นะ
อ๋อครับ
จับเล่นหลักเจ็ดหลักสามเป็นหลักร้อยอยู่
ครับครับแม่อ๋อ
เจ็ดเจ็ดสามเป็นหลักร้อยอยู่
ครับครับ
ก็เล่นเล่นอยู่เล่นเล่นคนเดียว
ครับ อืมแต่หลักๆที่ที่คุณแม่เน้นนี่จะไปเน้นทั้งเลขสองตัวใช่ไหมครับแม่
ส่วนมากจะเป็นเลขสองตัวเน้นที่สองตัว
อืมครับครับผม
ชอบเล่นสองตัวมากกว่าสามตัวนะ
ครับครับผม
แต่บางทีก็ซื้อเล่นๆเฉยๆแต่คิดว่าเจ็ดกับสามเล่นวันนี้หลักร้อย
ครับครับแม่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวสามเจ็ดเก้าห้านี่นะ
อ๋อครับครับผม
เจ็ดที่แปดแบบนี้นะ
ครับครับแม่อืมครับ
ลองดูค่ะยังไงก็ลองดู
ครับครับก็คือว่า
เลข มีสิบเก้ามีสิบสุด
ครับเป็นเป็นสูตรตายตัวที่คุณแม่ใช้มานานแล้วใช่ไหมครับแม่
นานแล้วค่ะหลายปีแล้วสูตรนี้
อืมครับ
ที่เรียนมาสูตรนี้เนี่ย
อ๋อคุณแม่เรียนเรียนมาจากอาจารย์อีกทีใช่ไหมครับแม่
อาจารย์ที่สนามบินน้ำ
อ๋อ
สนามบินน้ำ
ครับครับผมอืม
วันนี้คิดว่าจะมานะเลขเก้าหลักเก้าอีกคิดว่าจะมา
ครับ ครับคุณแม่คิดว่าเก้าเก้าจะมาบนหรือล่างครับแม่
คิดว่าเป็นเลขบน
อ๋อ
คิดว่าเลขบนนะเลขเก้า
ครับครับแม่
เก้าเก้าเจ็ดนี่แหละสวยมากเลย
อืมครับครับแม่
เราเล่นในสูตรนะไม่ได้เล่นนอกสูตร
ครับผม
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดมาทั้งสามตัวเลยตัดแต้มออกมาเก้ามา
อืม
เก้าก็สามตัวเจ็ดก็สามตัวแล้วก็มีห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดนี่ตัดแต้มมันออกมาแบบนี้
อืมครับครับแม่
รู้สึกว่าเก้ากับเจ็ดนี่นะมาแรงเก้าเจ็ดเก้า
ครับครับแม่ก็คือ
ตัดแต้มเพราะเล่นในสูตรมาไม่เล่นนอกสูตรเล่นในสูตร
ครับครับแม่ก็คือ
สูตรมาแบบนี้ก็ไปแบบนั้น
ครับครับแม่ก็คือวิ่งวิ่งเก้านี่แต่ว่าเป็นวิ่งเลขวิ่งลอยๆเนาะแม่เนาะก็คือไม่รู้ว่ามันจะมาหลักไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะคิดว่าเก้าน่ะฟันเก้าแล้วมัน
ครับครับไม่แน่อาจจะอยู่หลักหน่วยหรือไม่ก็หลักสิบอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
ก็คิดว่าหลักสิบนะ
อ๋อ
คิดว่าเป็น แต่ก็บนล่างไปกลับไว้เลยง่ายดี
ครับครับแม่
บนล่างไปกลับกันไว้เลย
ครับครับแม่
เน้นๆเก้าห้าเก้าเจ็ดคิดว่าสองตัวสองตัว
ครับ ครับครับแม่ ครับอันนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะแม่เนาะแล้วเป็นเป็นสูตรที่แม่เป็นสูตรเดิมที่คุณแม่ใช้เป็นประจำใช่ไหมแค่ครับสูตรนี้
ใช่ ตูนเมื่อกี้เสียดายเสียดายมากเลยมาเบิ้ลถ้าไม่เบิ้ลคิดว่าเข้านะเมื่อกี้ก็ฟันแปดเลยเมื่อกี้นี่
อืมครับครับแม่
มากเลย
ครับครับผม
แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดแปดหกมาออกแปดแปด
ครับครับแม่ ครับโอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ไงก็ขอให้โชคดีนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัส
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่น้องพิมพ์นะคะ ตัวเน้น เก้าห้า แล้วก็ เก้าเจ็ด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ